สวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับร้าน PT Carbon นะครับวันนี้เราก็จะพามาชมนะครับรถโปรเจกต์ร้านของเรานะฮะคันนี้นะครับถามว่าโปรเจกต์ทำอะไรไปบ้างก็จัดทรงใหม่หมดเลยนะครับแต่ว่าคันนี้เคย wrap ลายมาแล้วนะครับแต่ว่า เหมือนน่าจะเปลี่ยนใจมั้งนะฮะ แบบว่า reproject ก็เลยจัดให้นะครับผมนะ นี่เลยนะครับเริ่มจากอะไรดีเริ่มจากชุดหน้านะครับ ชุดหน้าจะเห็นชิวหน้าแต่งนะฮะชิวหน้าแต่งนะครับแล้วก็จะเป็นหน้ากากหน้าคาร์บอนนะครับหน้ากากหน้าคาร์บอนใต้ไฟคาร์บอนนะครับ นี่เลยใต้ไฟคาร์บอนบังโคลนหน้าคาร์บอนนะฮะอันนี้คร่าวๆนะครับสามเหลี่ยมคาร์บอนนะฮะ ข้อเฟรมนะครับชุดบนเดี๋ยวค่อยไล่นะครับข้อเฟรม pure คาร์บอนนะฮะ นะนี่แล้วก็ตัวอุดเฟรมบนนะเป็นคาร์บอนแดงนะครับเป็น pure คาร์บอนเหมือนกันนะฮะ ครอบ arm บังโคลนหลังบังโซ่เป็นคาร์บอนนะครับครอบ arm pure คาร์บอนนะครับ แล้วก็ undertail นะฮะ undertail กับตัวแผ่นปิดซับ undertail นะครับเป็นคาร์บอนนะฮะนี่เลยเดี๋ยวเห็นกลัวเดี๋ยวมองไม่เห็นกันนะฮะนี่เห็นหรือเปล่านะ ขึ้นมาข้างบนครับจะเป็นครอบถังไม่โหนกเต็มใบ pure คาร์บอนพร้อมติ๊กเกอร์สุลต่านจากทางเรานะฮะ ข้อกุญแจนะครับงานคาร์บอนนะครับข้อกุญแจคาร์บอนเบ้ากุญแจคาร์บอน นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ บังสเตอร์หน้านะครับบังสเตอร์หน้าคาร์บอนนะครับบังสเตอร์หน้าคาร์บอนนะฮะอันนี้เป็นฝั่งซ้ายก็เหมือนกันประมาณนี้นะครับถามว่าที่เพิ่มเติมเนี่ยมีอะไรไปบ้างนะครับแน่นอนน็อตไทเทเนียมจากทางเราเองนะครับน็อตจากทางเราผลิตเองนะครับนี่นะ สวยๆเลยนะครับตัวนี้เป็นน็อตม่วงนะฮะจะมีพวกน็อตบังโซ่เอย ชุดแฟริ่งนะนี่ นะใครอยากได้น็อตแบบเนี้ยทักมาได้เป็นไทเทเนียมแท้นะครับเกรดที่พรีเมียมจากทางเรานะครับนะทำแฟริ่งทั้งคันฝาทงฝาถังมีให้หมดนะครับข้อมแจมีนะฮะพวกน็อตข้อมแจมีคือมีให้ทุกจุดเลยลูกค้าบอกมาว่า น้องครับอยากได้ สีนี้สีนี้นะอยากได้จุดนี้ได้หมดนะครับเรามีให้เลยนะครับ ชิวหน้านะฮะน็อตชิวหน้าน็อตอุดกระจกน็อตคิ้วแฟริ่งนะครับมีให้ครบเลยนะฮะ อันนี้ก็ใส่น็อตบังโคลนหน้าไปด้วยนะบังโคลนหน้านะซ้ายขวานะครับ ประมาณนี้นะฮะ นี่เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะฮะกับงานน็อตไทเทเนียมของเรานะฮะ นี่อ่ะตัวนี้ชุดนี้อ่ะเดี๋ยวมองไม่เห็นเนาะ พวกแฟริ่งนะฮะแฟริ่งซับข้างเอยแฟริ่งใหญ่ อะไรเงี้ยมีให้นะครับ อ่ะนี่ใส่ไปเพิ่งใส่ไปเลยนะครับ ไอชุดบังโคลนหลังบังโซ่นะฮะชุดฝั่งขวาบังโคลนหลังบังโซ่แล้วก็น็อตยึดขาจับตรงนี้ยึด ABS นะฮะใส่ได้หมดเลยนะครับขอแค่สั่งมาแต่เดี๋ยวนี้มีเพิ่มแน่น็อตคงน็อตเครื่องแต่เดี๋ยวขั้นต่อไปเนี่ยลูกค้าเราเหมือนกันอีกคันหนึ่งนะฮะ น็อตไทเทเนียมเน้นน็อตนะคาร์บอนไม่เท่าไหร่แต่เน้นอะไหล่เน้นอะไหล่เน้นน็อตนะฮะแต่ตัวนี้เป็นท่อของเบิร์นเอาท์เนาะท่อพี่อาร์ต เดี๋ยวลองฟังเสียงดีกว่านะจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าอันนี้ขอมาไวไปไวหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวไปทำธุระต่อนะครับกระบะ YSS ประมาณนี้นะครับนะใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไม่ได้พลาดคลิปใหม่แล้วก็คันนี้ติดฟิล์มไฟหน้าจากทางเราอยากติดฟิล์มทักมาได้นะครับ เจอใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับไว้เจอกันนะครับ